เดี๋ยวหันหน้าไปนั่ง
หลายคนค่ะคงทราบกันดีแล้วว่าตอนนี้ค่ะทั้งคู่ได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ฉันท์สามีภรรยากันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะระหว่างทางด้านนางร้ายสุดเซ็กซี่ค่ะคุณเป้ย ปานวาดแล้วก็สามีอย่างคุณป๊อป นิธิซึ่งคุณเป้ยเองก็บอกว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วอย่างแน่นอนและตอนนี้ค่ะจะเหลือเพียงหน้าที่ของพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกๆเท่านั้นค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เองค่ะที่ทางด้านคุณเป้ย ปานวาดได้เข้าโรงพยาบาลค่ะก็มีทางด้านคุณป๊อป นิธิอดีตสามีเป็นคนพาไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ด้วยข้างเตียงจนทำเอาหลายคนคิดว่าครั้งนี้ค่ะคุณเป้ย ปานวาดนั้นจะใจอ่อนกลับมาลุ้น return กันอีกหรือไม่แต่ว่าค่ะทางด้านคุณเป้ยเองก็ได้ออกมาปฏิเสธแบบทันควันเลยว่าไม่มีทางแล้วส่วนภาพในวันนั้นค่ะก็คือเป็นการดูแลกันในฐานะเพื่อนตอนนี้ตนกับอดีตสามีแยกบ้านกันอยู่แต่ว่ายังอยู่ในรั้วเดียวกันและล่าสุดค่ะทางด้านคุณเป้ย ปานวาดก็ได้ออกมาอวดโมเมนต์วันแม่ที่ผ่านมาค่ะที่ได้นำพวงมาลัยค่ะพร้อมอดีตสามีคุณป๊อป นิธิแล้วก็ลูกๆไปกราบไหว้คุณแม่ของคุณป๊อปแล้วก็คุณยายของคุณป๊อปโดยยังมีอีกช็อตนึงค่ะที่ทางด้านคุณเป้ย ปานวาดนี่แอบลูบหัวคุณป๊อป นิธิเบาๆโดยที่คุณป๊อปไม่รู้ตัวค่ะก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาทำเอาคนที่อยู่ในบ้านขำกันลั่นเลยค่ะพร้อมกันค่ะคุณเป้ย ปานวาดยังได้เขียนแคปชั่นอีกค่ะว่าเป็นคนดีต่อสังคมนะและพอหลายๆคนได้เห็นคลิปค่ะเขาก็เข้ามาโฟกัสที่หน้าของคุณเป้ยค่ะว่านี่แหละคือสีหน้าของคนที่ยิ้มอย่างมีความสุขที่แท้จริงหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ฉันท์สามีภรรยากันไปโดยโมเมนต์ดังกล่าวค่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมจากคลิปนี้กันค่ะ
เดี๋ยวหันหน้าไปนั่ง นั่งหันหน้า
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์